ความผูกพันนั้นไม่ได้สร้างขึ้นมาด้วยเวลา แต่สร้างขึ้นมาด้วยความรู้สึกดีๆที่มีต่อกัน ทุกชีวิตล้วนมีจุดยืนของตัวเอง มีภาระหน้าที่แตกต่างกันไป แต่ที่ทุกคนมีเหมือนเหมือนกันนั่นคือ คุณค่าของความเป็นคนครับ กว่าจะมาเป็นเพื่อนกัน ใช้เวลากว่าครึ่งชีวิต แล้วยังต้องมีวาสนาต่อกันด้วยครับ ไม่มีใครทำถูกใจใครทุกอย่าง อาจพลั้งเผลอ อย่าถือสา จงรักกันในข้อดี และให้อภัยในข้อเสียซึ่งกันและกัน ถ้าคิดลบคงจบตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ถ้าคิดหารคงเพิ่มอะไรไม่ได้ ถ้าคิดคูณบางทีก็มากไป ถ้าคิดบวกด้วยใจ ชีวิตก็สุขได้ในทุกๆวัน เมื่อใจเย็นเห็นอะไรก็สวยงาม เมื่อใจงาม